106 ปี หลังจากที่เกิดภัยพิบัติ The First Visitation เราจะได้รับบทเป็นเอ็ดเวิร์ด โจนส์ พนักงานดูแลรถไฟขบวนหนึ่ง ที่ต้องคอยรับส่งผู้โดยสาร และคอยเช็คระบบรถไฟให้สมดุลจนถึงสถานีอีกแห่ง หลังจากที่เราได้ส่งผู้โดยสารกลุ่มแรกถึงสถานีปลายทางเรียบร้อย เราจะได้รับภารกิจขนส่งสินค้าบางอย่างที่สำคัญ โดยมีทหารสองนายร่วมทางไปด้วย ในเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เมื่อทหารสองนายถูกบางอย่างลากออกนอกรถไฟหายไปต่อหน้าต่อตา หน้าที่ของเราคือสำรวจสถานีต่างๆ เพื่อเก็บข้อมูล รวบรวมสิ่งของเพื่อความอยู่รอดในการเดินทาง ทั้งต้องคอยช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากสัตว์ประหลาดสีดำที่เข้ามาทำร้าย จนกว่าจะขนส่งสินค้าได้อย่างปลอดภัย นี่คือเกม Survival Horror นำเสนอในรูปแบบของ Side Scroller งานภาพสไตล์ Pixel Art ที่เล่าเรื่องราวของยุค Post Apocalypse หรือยุควันสิ้นโลก ที่เปิดเรื่องมาได้อย่างปกติสุข พระเอกตื่นมาทำงานซ่อมรถไฟ ดูแลผู้โดยสาร ดูวิวทิวทัศน์ภายนอกที่งดงาม แต่เราไม่รู้เลยว่าภายใต้ความงามนั้นมีอันตรายที่กำลังคลืบคลานเราอยู่ บรรยากาศภายในเกมถือว่างานดีเลยทีเดียว เราจะได้เห็นสถานที่แบบปกติ จนถึงอารยธรรมที่ล่มสลาย จากสถานที่ที่เคยเต็มไปด้วยผู้คน สู่เมืองร้างที่อบอวลไปด้วยซากศพของมนุษย์ อารยธรรมใหม่ที่เกิดขึ้นหลังจากการล่มสลายครั้งก่อน แสดงถึงความอ้างว้างแต่ยังไม่ไร้หนทางของมนุษยชาติ การดิ้นรนของมนุษย์เพื่อต่อกรกับเชื้อเอเลี่ยนนอกโลกที่ไม่รู้ที่มาที่ไป มนุษย์ที่ติดเชื้อจะหลั่งของเหลวสีดำบางอย่างออกมา แม้แต่หมอก็ไม่สามารถรักษาอาการนี้ได้ จนกระทั่งกลายสภาพเป็นร่างไร้วิญญาณ ไม่สามารถพูดคุยสื่อสารได้ มันจะโจมตีสิ่งมีชีวิตอย่างบ้าคลั่ง แต่ละตัวจะมีความสามารถของมันต่างกันไป จากผลของเชื้อไวรัส ซึ่งเป็นอุปสรรคในการเดินทาง ทำให้การสำรวจนั้นยากลำบากยิ่งขึ้น มันจะซ่อนอยู่ทุกมุมเพื่อรอจังหวะที่คุณเผลอ โดยต้องคอยระวังไม่ว่าจะในอาคารหรือในบังเกอร์ ยิ่งฉากที่ไฟดับยิ่งระแวงไปใหญ่ จะทำให้คุณต้องระแวงทุกฝีก้าว พร้อมทั้งสาวประกอบที่คอยกดดันผู้เล่นอยู่เป็นระยะระยะ ลุ้นระทึกทุกๆการเดินทาง ในภารกิจบนรถไฟ ผู้เล่นจะต้องคอยเช็คสมดุลของอุปกรณ์ต่างๆ ในรูปแบบของมินิเกมที่สามารถเข้าใจได้ นอกจากนั้นยังต้องคอยดูแลผู้รอดชีวิต ทั้งเรื่องอาหารและการปฐมพยาบาล เมื่อผู้รอดชีวิตปลอดภัยจนถึงสถานี เราจะได้รับของรางวัลตอบแทน ทั้งเงิน กระสุน และอุปกรณ์อัปเกรดปืน แต่ด้วยทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดนั้น ยากที่จะดูแลอย่างทั่วถึง คนเยอะเท่าไหร่ของก็เหลือน้อยเท่านั้น ทำให้รู้ว่าเราไม่อาจจะช่วยชีวิตทุกคนได้หมด บางทีก็ต้องทำใจปล่อยตายบ้าง แม้แต่ตัวเองก็ยังไม่รอดเลย อย่างน้อยส่วนของผู้เล่นยังมีระบบ crafting ที่เราสามารถ craft ยาและกระสุนจากของที่เราเก็บได้ในฉาก ที่มีให้ใช้อย่างเหลือเฟือจนถึงจบเกม นอกจากปืนแล้วเราสามารถต่อยศัตรูได้หากจวนตัว แต่ยังมีอุปกรณ์ในฉากที่สามารถใช้ต่อกรกับผู้ติดเชื้อได้ ไม่ว่าจะเป็นระเบิด เก้าอี้ หรือว่าโถส้วมก็ตาม การเล่าเรื่อง เกมส่วนใหญ่จะค่อยๆบอกเล่าเบาะแสจากโน้ต แชทและบทสนทนาต่างๆ สภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นในขณะนั้น เกมจะไม่บอกเรื่องราวตรงๆให้ผู้เล่น ซึ่งเราจะต้องอ่านและสังเกตเอาเอง ไม่มี cutscene ซึ่งถ้าใครเล่นแบบบู๊แหลกอย่างเดียวอาจจะงงๆกันบ้าง ทำให้การนำเสนอในส่วนนี้อาจจะน่าเบื่อไปหน่อย การดึงความเป็น Survival Horror นั้น ตัวเกมทำมาได้น่าประทับใจ การเล่นเกมเหมือนกำลังดูหนัง ทำให้ผู้เล่นรู้สึกอินไปกับมัน โดยภาพรวมแล้วเกมสนุก เล่นเพลินๆไป วางมอนโหดบ้างแต่ก็ไม่เกินความสามารถของผู้เล่น ตายมี checkpoint ให้ แต่เกมสั้นไปหน่อย แต่เกมนั้นนำเสนอไปแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นเอง เกมยังมีปริศนาหลายอย่างให้ผู้เล่นค้นหา ทั้งที่มาของเชื้อไวรัสต่างดาว ภัยพิบัติครั้งที่สองที่เรากำลังเผชิญ การต่อสู้เพื่อมนุษยชาติ อยู่ที่คุณต้องไปค้นหาคำตอบของเรื่องราวเอง ใน The Final Station